สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆลุงป้าแฟนคลับชาว YouTube ที่น่ารักทุกๆท่านค่ะ กลับมาพบกับเกดอีกครั้งในช่อง KET USA Channel คนศรีสะเกษกันเองคือเก่าแล้วค่ะ ในคลิปนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันยี่สิบสอง ณ ตอนนี้ก็สองทุ่มเศษๆแล้วนะคะ วันนี้เกดจะเก็บแตงกวาค่ะเพื่อนๆ แตงกวาเริ่มจะมีอ่า ลูกขนาดนี้แล้วนะคะ เกดไม่อยากให้โตมากไปกว่านี้เดี๋ยวทานไม่อร่อยนะคะ ก็จะเอาไปจิ้มน้ำพริกนะคะ ไปจิ้มกับพวกลาบพวกอะไรพวกนี้นะคะ ก็กำลังอร่อยเลยทีเดียวก็เลยจะเก็บแล้วก็เก็บสุคีนีด้วยสุคีนีก็เริ่มโตแล้วนะคะ ก็มีสองอย่างนี่แหละค่ะที่เขาเริ่มโตที่จะได้เก็บนะคะ นอกนั้นก็กำลังเจริญเติบโตค่ะ เดี๋ยวเกดจะถ่ายบรรยากาศให้ชมนะคะ ก็ชมบรรยากาศรอบๆด้วยค่ะ ตอนสองทุ่มนะคะ เพราะว่าสองทุ่มพระอาทิตย์ก็ยังไม่ตกนะคะ พระอาทิตย์จะตกดินประมาณ สองทุ่มสี่สิบกว่านาทีนะคะ ก็ก็กว่าจะมืดก็สามทุ่มกว่าๆนะคะ กว่าจะมืดนะคะ เดี๋ยวมาชมบรรยากาศกันค่ะ แตงกำลังอ่อนๆนะคะ ก็กำลังอ่อนๆเลยเนี่ยกำลังอ่อนๆเลยนะคะ กำลังจะเก็บแล้วก็กำลังทานอร่อยนะคะ แก่มากไปก็ไม่อร่อยเนาะ เราต้องเก็บตอนที่เขาอ่อนๆนะคะ แมลงกัดกินใบนะคะแมลงเยอะมากเลยช่วงนี้ ช่วงนี้ แมลงเยอะมากต้อง ต้องฉีดสเปรย์นะคะ ป้องกันพวกแมลงต่างๆ ลูกเขา กำลังกำลังเคี้ยวกรุบกรุบอร่อยนะคะ เพราะว่าถ้าโตไปมากกว่านี้นะคะ ก็เอาไปตำค่ะ อันนี้ก็คือเอาไปทานกับอ่าเป็น เอ่อทานกับน้ำพริกกับลาบอะไรพวกนี้นะคะ นี่เห็นไหม <laughs> เห็นไหมไซส์เขากำลัง สวยๆนะคะ ต้องเปิดหาเอานะคะ เพราะว่าเขาอยู่ใต้ใบเนี่ย เขาอยู่ใต้ใบต้องเปิดหาเอา เห็นไหม กำลังงามนะคะกำลัง แบบ เอาไปตำก็ได้นะตำก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวจะเอาไว้จิ้มน้ำพริกไปจิ้มลาบน้ำตกอะไรพวกนี้นะคะ เดี๋ยวจะทำน้ำตกนะคะทำน้ำตกหมู หมูสามชั้นแบบอร่อยอร่อยนะคะ ต้องเปิดหาเอา <laughs> เพราะว่าเขาอยู่ใต้ใบนะคะต่ำๆเนี่ย อู้ยอันนี้ลูก เอ่อควันหาย ไม่เป็นไรค่ะ นี่นี่มีอีกลูกหนึ่งก็ค่อนข้างดกอยู่นะคะ ว่า ใช้ได้นะคะ ฝีมือการปลูกของเกดเกดก็ว่าใช้ได้นะ <laughs> เป็นเกษตรเป็นเกษตรกรได้นะคะ เป็นเกษตรกรได้อยู่ค่ะ นี่ นี่แตงกวาชุดแรกเราก็ได้เยอะอยู่นะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม ได้เยอะอยู่ค่ะ นี่ก็เป็นมะเขือเทศมะเขือเทศก็กำลังเจริญเติบโตนะคะกำลังออกผลค่ะยังไม่ยังไม่ได้เก็บหรอกก็มะเขือเทศนี่จะไปสุกประมาณ เดือนตุลานะคะเดือนกรกฎาคมกำลังออกลูกเล็กๆนะคะ นี่คือสุคีนีมาดูสุคีนีกันค่ะสุคีนีกำลังงามค่ะแล้วก็ปีนี้นะคะไม่ค่อยมีบีนะคะไม่ค่อยมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผึ้งนะคะซึ่งผึ้งเนี่ยจะช่วยผสมเกสรปีนี้ผึ้งไม่ค่อยเยอะค่ะเพื่อนๆนี่ดูลูกของเขาจะไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่นะคะก็คือแบบว่าไม่เต็มนะคะไม่เต็มเขาจะปลายเขาจะเป็นลักษณะนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมคะว่าลูกเขาก็โตอยู่นะถ้าเราปล่อยให้เขาโตกว่านี้เขาก็จะโตนะคะแต่ว่าเกดไม่ชอบลูกแบบที่แบบโตมากแก่มากนะคะลูกขนาดนี้กำลังนำไปทำอาหารอร่อยนะคะเพื่อนๆเนี่ย โอเค ยังมีอีกมีอีกนะคะเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าใบเขาเนี่ยจะเป็นโรคลักษณะนี้นะคะเกดจะต้องทำเป็นสเปรย์มาฉีดนะคะนี่คือฉีดไปแล้วครั้งหนึ่งเมื่อวานนี้ก็ฉีดนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวจะต้องฉีดเรื่อยๆนะคะอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ละครั้งค่ะ ไม่งั้นก็คือเดี๋ยวเขาจะตายนะคะก็เขาอยู่ไม่นานเขาก็ตายนะคะต้นสุคีนีเนี่ยเนี่ยเห็นไหมลูกใหญ่พอสมควรเลยนะคะเนี่ยกำลัง ทานอร่อยนะคะใหญ่มากไปกว่านี้ก็ไม่ไม่อร่อยนะสำหรับเกียรตินะ ทางนี้ก็มีนะคะ เห็นไหมเนี่ย ลูกนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมปลายเขาจะเป็นลักษณะนี้นะเขาจะไม่ไม่แบบไม่เต็มที่นะคะ คือ แบบเขา ตอนที่เขาเป็นดอกงามๆอ่ะนะคือเกสรเขาแบบผสมพันธุ์ไม่เต็มที่นะคะ เท่าที่เกดดู คนที่เขาเป็นเอ่อ expert นะคะ คนที่นี่แหละค่ะ ของช่องของคนอเมริกันนี่แหละค่ะเขาปลูกเขาทำสวนนะคะเขาอธิบายให้ฟังเขาบอกว่าถ้าเกิดว่า bee นะคะผึ้งผสมผสมผสมเกสรไม่ได้เต็มที่เขาก็จะแบบลูกเขาจะไม่โตเต็มที่นะคะ แล้วก็จะเสียไปด้วยนะคะ อย่างเนี้ยค่ะ อย่างเนี้ยนี่นะคะ คือผึ้งอ่ะผสมเกสร ไม่ไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ก็เสียไปนะคะ ก็มีเสียเยอะค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้ซีเรียสนะคะ เพราะว่า ทานคนเดียวค่ะ <laughs> แล้วก็ที่เหลือถ้าได้เยอะก็เก็บไปแบ่งปันให้กับเพื่อนร่วมงานนะคะ ให้บอสนะคะ แล้วก็อันนี้สีเหลืองนะคะก็เช่นกันค่ะ สีเหลืองก็เห็นไหมว่าเขาจะมีลูกแบบว่าไม่เต็มที่นะคะ เนี่ยก็จะเป็น เน่าไปลักษณะนั้นนะคะเพื่อนๆเนี่ยแหละค่ะ ก็ลูกสีเหลืองยังไม่ได้ทานสักลูกเลยนะ ยังไม่ได้เก็บสักลูกเลยค่ะ เพราะว่าเขายังไม่โตเต็มที่นะคะ ดูอย่างลูกนี้สิ ลูกนี้คือตลกมากเลยเห็นไหม <laughs> ตลกมากค่ะ เดี๋ยวเกดจะปล่อยไว้ก่อนสักพักนะคะ ปล่อยไว้อีกสักสองสามวันเดี๋ยวค่อยมาดูใหม่ว่าเขาจะโตกว่านี้ไหม พริกของเราก็เริ่มมีลูกนะคะ เห็นไหม มีลูกออกมาขนาดนี้เลยนะคะ ก็อันนี้น่าจะเป็น พริก hot pepper นะคะ เป็น hot pepper เป็นไอเหมือนกับ banana pepper นะคะ แต่ว่าเป็นแบบเผ็ดนะคะ เนี่ยเอาไป ตำน้ำพริกอร่อยนะคะ ก็กำลังงามค่ะ พริกกำลังงามค่ะกำลังมีลูกมีดอกดกนะคะ แล้วก็มะเขือม่วงนะคะ มะเขือม่วงก็กำลังออกดอกค่ะ ออกดอกนะคะ ดอกใหญ่ๆข้างล่างนะคะ ก็คงจะติดลูกอยู่นะ ก็ผลผลิตปีนี้คาดว่าน่าจะได้อยู่นะคะ น่าจะได้อยู่ถ้าเกิดแบบฝนฟ้าตกแบบ เอ่อแบบดีนะคะ ถ้าอากาศดีๆก็จะได้ผลผลิตที่ดีอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นใบกระเพรา เดี๋ยวเก๋ก็จะเก็บอยู่นะคะ ให้เขาจะได้แตกยอดมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้เป็น ตัว หิ่งห้อยนะคะเพื่อนๆ หิ่งห้อยนะคะเนี่ย เดี๋ยวช่วงเย็นๆนะคะ หลังจากพระอาทิตย์ตกนะคะ หิ่งห้อยก็จะออกมาเยอะเลยนะคะ ในช่วงฤดูร้อนค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นมะเขือเปราะนะคะ มะเขือเปราะกำลังงามเลยค่ะกำลังโตนะคะ แล้วก็เริ่มมีดอกแล้วค่ะเพื่อนๆนี่เห็นไหมเริ่มมีดอกออกมาแล้วค่ะกำลังงามเลยทีเดียวนะคะ ปีนี้ก็คาดว่าน่าจะได้ทานนะคะมะเขือเปราะ เพราะว่าปลูกแต่ละปีนี่ไม่ค่อยจะได้ทานสักเท่าไหร่เลยนะคะ แมลงเยอะนะคะ ก็เลยจะต้องฉีดสเปรย์ อันนี้เกดเอาฟางคลุมไว้เพื่อรักษาหน้าดินนะคะ ดินเขาก็จะได้ชุ่มชื้นตลอดนะคะ ก็ไม่แห้งนะคะ เพราะว่าในช่วงฤดูร้อนก็อากาศแบบคือร้อนแล้วก็ลมแรงนะคะ มันก็พัดเอาความชื้นออกไปเร็วนะคะ ก็เลยต้องเอาฟางมาคลุมไว้ ตอนแรกเกดไม่ได้เอาเอาเอาไอ้พลาสติกคลุมนะคะ เหมือนกับที่ปลูกแตงกวากับพริกทางฝั่งนู้นเกดเอาพลาสติกคลุม ถือว่าได้ประโยชน์อย่างมากเลยค่ะ ช่วย ทั้งป้องกันหญ้าด้วยนะคะ แล้วก็ป้องกันไม่ให้ดินแบบแห้งเกินไปนะคะ เขาก็จะเก็บความชุ่มชื้นได้ตลอด ก็ทำให้พืชผักเรานั้นสวยงามโตเร็วนะคะ ตอนนี้ก็คือสองทุ่มสามสิบกว่านาทีนะคะ พระอาทิตย์ก็กำลัง จะลับขอบฟ้านะคะ ยังไม่มืดนะคะ ก็ยังสว่างอยู่ ก็จะมืดสนิทตอนประมาณสามทุ่มครึ่งนะคะ บรรยากาศบริเวณรอบๆก็เงียบสงบค่ะ เพราะว่า เขาก็เข้าบ้านกันหมดแล้วเนาะ มันก็ถ้าเป็นช่วงฤดูหนาวก็ก็ถือว่าคือดึกมากนะคะ แต่ว่าในฤดูร้อนก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ก็คือ ยังสว่างจ้าอยู่ วันนี้ก็ได้เท่านี้ละค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็แตงกวาสุคีนีแล้วก็เก็บโหระพานะคะ โหระพาอันนี้เป็นโหระพาสีม่วงนะคะ แล้วก็โหระพาอ่าอันนี้เขาเรียกว่า cinnamon basil นะคะ กลิ่นจะคล้ายๆกับโหระพาละค่ะ แต่ว่าไม่ไม่เหมือนสักเท่าไหร่นะคะ ก็ใช้ได้ค่ะ ก็จะไปทานกับน้ำตกนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้าแฟนคลับทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมมาติดตามทุกๆคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจให้เกียรติด้วยดีเสมอมานะคะ ทุกๆคอมเมนต์เกียรติอ่านแล้วก็กดรูปหัวใจให้ทุกท่านเป็นการขอบพระคุณมากๆนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ต้องลากันไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกันทุกๆคนในทุกๆวันกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ What is it now? What now? What do you want now? ฮะ What do you want? โอ้ยโอ้ยขี้ตา ขี้หูขี้ตา ขี้หูขี้ตาเต็มไปหมด ฮะ ฮะ You hungry? You want to get in the house? No, I don't want kids. I don't want kids. You want kids? You want kids? You want kids? Huh? You want kids? Let's go. Let's get in the house. Go. <laughs> จะบอกว่าเข้าบ้านนะ รีบอย่างเร็วเลยทีเดียวนะคะ